สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า FotoSwipe นะครับมาให้ทดลองใช้งานกัน ดาวน์โหลดยังไงลิงก์เดี๋ยวโพสต์ไว้ให้นะครับ หน้าตาของแอปจะเป็นอย่างนี้ไอคอน FotoSwipe นะครับ ก็ต้อง ติดตั้งทั้ง 2 ตัวเครื่องนะครับ ตัว รับและตัวส่ง นะครับ วิธีการใช้งานง่ายๆก็เปิดแอปขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ เข้าไปเลือกรูปภาพที่ต้องการจะส่งนะครับ เลือกที่ต้องการจะส่ง เช่นตัวนี้สองรูปแล้วก็ เลื่อนอย่างนี้ครับ มาที่เครื่องนี้แล้วก็วาง จากนั้น มือถือทั้งสองจะทำการ ส่งข้อมูลหากันนะครับ ส่งข้อมูลหากัน จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับการที่ใครต้องการจะใช้งาน นะ ลองเอาไปเล่นกันนะครับผมดาวน์โหลดได้ที่ App Store ชื่อว่า FotoSwipe นะครับ สวัสดีครับ